สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับผมทางช่องเลือดบ้านนอกครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ แสนดีทำป่วนอีกแล้วครับ คิดว่าตัวไม่มา ปัญหาน่าจะหมดที่ไหนได้ครับ ร้องอยู่นั่นแหละครับ ร้องดังอีกต่างหาก ทั้งวัวทั้งควายสามัคคีกันกลับหมดเลย ปั่นป่วนมาก แต่ก็ยังดีครับที่เจ้าอินยังกินหญ้าได้เยอะอยู่ นี่ก็ถือว่าเอาออกมาเดินครับ เอามาเดินผ่อนคลายกันหน่อย วัวนี่ผูกมาหลายวัน สู้ๆกันต่อไปครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นปลายฝนต้นหนาวครับ อย่าลืมทำวัคซีน โรคปากเท้าเปื่อยกันด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงรอยต่อของ ฤดูฝนกับฤดูหนาวเนี่ย ก็จะเกิดการระบาด ของโรคปากเท้าเปื่อยขึ้นมาอีกรอบนึงครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดูครับ ถ้าไม่อยากให้เกิดขึ้นกับ สัตว์เลี้ยงของเราเราก็ต้องทำวัคซีนครับ ส่วนวัคซีนไปขอที่กรมปศุสัตว์ได้ครับ ขอรับได้ฟรีครับผม ใครที่ยังไม่ได้ทำก็ ติดต่อหมอไปเลยครับ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายครับผม อย่าประมาทครับ สำหรับของผมทำไปแล้วครับ ทำวัคซีนไปแล้วทั้งคอบวมแล้วก็ปากเท้าเปื่อย ทำไปทั้งวัวและควายครับทำทั้งหมดเลย แต่ถ้าเกิดการระบาดในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายอีกครั้งหนึ่งก็สามารถไปขอรับใหม่ เพื่อเอามาฉีดป้องกันได้ครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีครับ แถวใกล้ๆบ้านยังไม่มี ช่วงเดือนตุลานี่แหละครับที่จะเกิดการระบาดปีที่แล้วก็เดือนตุลานี่แหละเกิดกับควาย ตอนนั้นผมไปตลาดนี่ไม่มีควายเลยครับ สักตัวเลย มีแต่วัว แล้วก็ได้นายมาอยู่ ในคอกหนึ่งตัวปีที่แล้ว นี่จะครบปีแล้วครับนายมาอยู่ด้วยกัน ตอนมาอยู่ด้วยกันนี่น่าจะประมาณตัวเท่าเจ้าอินตอนนี้แหละครับ แต่เขาเป็นวัวตัวเมียนะ เขาก็เลยโตช้าครับ พวกอวัยวะภายในเขาค่อนข้างซับซ้อน ไม่เหมือนวัวตัวผู้ครับ กินแล้วก็อ้วนเอาอ้วนเอา แต่ว่าเจ้าอินนี่มองไปไม่เห็นเลยครับ เดี๋ยวต้องเรียกหน่อยครับ ยังไม่ยอมออกมาครับ เงียบกิ๊บเลย คงจะเจอหญ้าแบบ เยอะครับ ถึงได้เงียบขนาดนี้ เดี๋ยวรอสักพักนึงครับ อยู่กับวัวตัวใหญ่ไปก่อน เก็บฝรั่งมากินครับ ระหว่างที่รอ เต็มต้นเลยครับ อร่อยครับ ฝรั่งแบบนี้ ฝรั่งพื้นบ้าน แยกย้ายกันอีกรอบนึงนะครับ วัวก็ขึ้นข้างบนครับ สลับควายมาอยู่ข้างล่าง ส่วน จ่าฝูงของเรา กินผลไม้ครับ กินฝรั่ง เคี้ยวจับๆเลยครับ เดี๋ยวไปดูเจ้าอินก่อนนะครับ โอ้แม่เจ้าเขายังอยู่ที่เดิมครับ โอ้ นั่น ยังอยู่ที่เดิมครับ เบื่อหญ้าเนเปียร์ครับ กินหญ้าธรรมชาติแล้ว เดี๋ยวจะพาออกไปแล้วครับ ไปเร็ว ไป ไปเร็ว ไป ไปเร็ว ฮะ มาอยู่ตัวเดียวก็จะโดนอย่างเงี้ยครับ ไป ไปเร็ว ไป มา ไป ไปเร็ว ยังไม่ได้ยินเสียงพรรคพวกครับ ไป นี่ก็เหมือนแม่เลยครับ แสนดีก็อย่างนี้แหละ ตัวใหญ่ ไล่ไม่ยอมไป ไป ไปเร็ว ยุงเยอะครับ ในป่าหญ้าเนี่ย ไปเร็ว เดินไปแล้วครับ เดี๋ยวจะตามพรรคพวกไม่ทันครับ ได้ตัวมาแล้วครับ คิดหนักเลยครับตอนนี้ จะทำเขานี่ แรงเยอะมากครับ ตอนนี้วัวน่าจะขึ้นดอยครับ ขึ้นดอยไปสาม สี่มั่งอยู่ข้างล่าง ห้าเจ้าอินหกแสนดี แสนดีอยู่ที่คอกครับ ส่วนควายนะกลับไปที่ บ่อปลาแล้วครับ น่าจะลงน้ำแล้ว โอเคครับ เราจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่กด กดไลค์ครับ กดติดตามให้ครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ